ไฟดับหม้อหุงข้าวเสีย อย่ารมณ์เสีย รีบทำตามนี้อีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็มีข้าวสวยร้อนๆไว้ทานกัน อัตราส่วนนี้ต่างจากที่เรานำมาหุงด้วยหม้อไฟฟ้านะคะ หุงไม่เหมือนกัน หม้อหุงข้าววันนี้เสียพอดี ใช้มา10 ปีละ คุ้มมาก ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่เลยช่วงนี้ต้องเก็บตัวเพราะโควิด เลยต้องหุงข้าวแบบอาม่าสมัยก่อน เมื่อยังเป็นสาวอยู่ ส่วนใหญ่แทบทุกบ้านก็จะหุงข้าวแบบเช็ดน้ำ คือเทน้ำทิ้ง แต่บ้านเราหุงแบบไม่เช็ดน้ำ คือเราจะไม่เทน้ำข้าวทิ้ง ข้าวที่นำมาสาธิตในวันนี้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่ ใช้ถ้วยตวงของแต่ละคนได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ใช้ถ้วยโยเกิร์ตจนชินมือแล้ว เทข้าวสารลงตวงเลย วันนี้เราจะตวง2ถ้วย ใครใช้ถ้วยแบบไหนตวง เดี๋ยวเวลาเราตวงน้ำนี่ก็ต้องใช้ถ้วยแบบเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะล้างน้ำเปล่า 2-3 รอบ สมัยก่อนนี่ล้างแค่รอบเดียว สมัยนี้มดแมลงเยอะมาก ก็เลยมีการใช้ยากำจัด อาจปนเปื้อนได้ ล้างน้ำสุดท้าย เวลาเทน้ำทิ้ง จะมีน้ำหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย ก็คอยจำและสังเกตไว้ ว่าข้าวของเราเวลาหุงออกมาแล้วถ้าแฉะเกิน ในการหุงข้าวครั้งต่อไป เราก็จะลดน้ำลงเล็กน้อย หม้อนี้เราจะใช้หม้อธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อแบบนี้ แต่ก็ระวังไหม้นิดนึง ข้าว2ถ้วยเราจะเติมน้ำ2ถ้วยเต็ม อีก1ถ้วยไม่ต้องเต็ม ขาดนิดหน่อยจากขอบถ้วยประมาณ1เซน เพราะว่าเวลาล้างน้ำสุดท้ายมันจะมีน้ำหลงเหลืออยู่ บางส่วนบ้างเล็กน้อย ต่อมาเราก็จะมาหุงบนเตาไฟเตาแก๊สของเรา เปิดไฟเตาแก๊สเสร็จเราก็จะหรี่ไฟลงให้ระดับ เบาที่สุดเลย ถ้าใครทำครัวนอกบ้านนี่ลมจะแรง ระวังไฟจะดับ ปิดฝาหม้อให้เรียบร้อย จับเวลาไว้ 35 นาทีก็จะสุก ใครหลงหลงลืมลืมนี่ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เนี่ยค่ะ ผ่านไป 35 นาทีเป๊ะ ข้าวของเราสุกพอดี ออกมาสวยงาม ไม่แฉะ ไม่ไหม้ แต่ถ้าใครหุงแล้ว ลืม ทำอย่างอื่นเพลิน กว่าจะนึกได้ก็จะมีกลิ่นไม่ไหม้ เป็นกลิ่นคล้ายๆมันเผา นั่นแหละรู้เลยว่าข้าวไหม้แล้ว ปิดไฟในเตาแก๊สได้เลย ปิดฝาอบต่อสักพักหรือจะทานเลยก็ได้ ดูข้าว สวยมากเลย เพราะอย่างนี้แหละเลยยังไม่ได้ไปซื้อหม้อหุงข้าวใหม่สักที ข้าวสวยร้อนๆมาแล้วจ้า ทีนี้หม้อหุงข้าวเสีย ไฟฟ้าดับก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรายกเว้นแก๊สหมด